เดินย่ำอยู่กับที่แต่ให้มันก้าวไปข้างหน้าแบบสร้างสรรค์ คืนความสุขคืนผลประโยชน์ แล้วก็เป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกัมพูชาและบ้านใกล้เรือนเคียงที่อยู่รอบประเทศไทยเนี่ย เท่าที่ได้สดับรับฟังมาจะเห็นชัดเลยว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ที่เราบอกว่าเราจะก้าวไปสู่อาเซียน แปลว่าคน10ประเทศไปมาหาสู่เป็นพี่เป็นน้องไปมาไปก็ง่ายมาก็ง่ายไปสะดวกมาสะดวกซื้อขายง่ายไป ผูกคุณสัมพันธ์เป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นทำยังไงถึงจะ สามารถที่จะคืนความสุขจับได้สัมผัสได้อย่างแท้จริงอย่างที่ว่านี้เพราะอยากให้พี่น้อง
ระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆในอาเซียนนี้ ตามกฎบัตรอาเซียนนี้จะต้องเปิดหมดเลย เช่นรถยนต์ กัมพูชาเวียดนามลาวเคยเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นขับขวา พวงมาลัยซ้าย ที่ของเราซ้ายเวลาเลี้ยวโค้งต่างกัน ต่อไปนี้อาเซียนรถยนต์ต้องมีพาสปอร์ตรถ ใบขับขี่ประสูตินี่ประเทศไทยต้องเป็นใบขับขี่สากล นี่เตรียมทำได้แล้วขนส่งทั่วประเทศ และไอ้ระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆเข้าออกต้องเสมอกันถ้าเก็บ10 บาทก็เก็บถ้าไม่เก็บก็ไม่เก็บ แล้วเป็นเศรษฐกิจอันเดียวกันสังคมเดียวกัน วัฒนธรรมเดียวกันเพราะฉะนั้น ในฐานะที่หนึ่งในอำนาจ77 จังหวัดเนี่ยก็ คุยกับพี่น้องทั่วประเทศและคุยกับคสช.และแม่น้ำ5สายประมาณ500คน1สภาปฏิรูป2สภานิติบัญญัติ3คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ4รัฐบาล5คสช.แม่น้ำ5สายเสนอยังไงเชิญ
ครับทั้ง5สายที่ว่านั่นนะครับ ก็คือคลังสมองของชาติที่จะนำชาติไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ในรูปของอาเซียน ผมก็เชื่อว่าท่านทั้งหลายเนี่ยมองเห็นปัญหาดังที่พี่น้องนำเสนอมา เมื่อท่านมีหน้าที่ ที่จะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ ท่านต้องทำให้บังเกิดจริงนั่นก็คือโลกเหมือนมีหนึ่งเดียวนะ ประชาชนทั้งโลกเป็นหนึ่งเดียวเอาแค่อาเซียนก่อนนะขอให้เป็นหนึ่งเดียวให้ได้ เพราะฉะนั้นอย่าแบ่งแยกแตกพวกนะฮะ ขอให้เห็นว่าเป็นมิตร เป็นเพื่อนร่วม มีหุ้นส่วนทางเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจและมีความมั่นคงร่วมกันมีความสุขด้วยกันนะฮะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นผมเชื่อในความสามารถของท่านนายกปัจจุบันและแม่น้ำทั้ง5สายว่าสามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้ก่อนที่จะไปสู่การเลือกตั้ง ในช่วงที่รัฐธรรมนูญ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น ปัญหาต่างๆซึ่งใช้อำนาจเด็ดขาดของท่านที่มีอยู่ในขณะนี้สามารถแก้ได้เพียงแต่ท่านเข้าถึงปัญหาเข้าใจปัญหา โดยเฉพาะปัญหาที่อยู่ห่างไกลจากกรุงเทพอย่างชายแดนทั้งหลายเนี่ยรอบประเทศไทยเนี่ยชายแดนทั้งหลายเนี่ยนะท่านสามารถเข้าถึงเข้าใจต่อปัญหาต่างๆนี้ขนาดไหนขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศมีส่วนร่วมด้วยการนำเสนอเข้าไปสู่อย่างน้อยก็อาศัยสื่อมวลชนช่อง 13 แห่งนี้นะครับเนี่ยที่เรากำลังนำเสนอเนี่ยขอให้ท่านเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็นำเสนอให้รัฐบาลนี้และเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหลายโดยเฉพาะเจ้าของอำนาจคือประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับถือว่าประชาชนเป็นใหญ่และมีอำนาจอย่างแท้จริงและจะใช้อำนาจอย่างไรให้ประเทศไทยและเพื่อนบ้านในอาเซียนเนี่ยก้าวไปพร้อมๆกันอย่างมั่นคงแบบยั่งยืนและมีความสุขทั่วหน้านะครับเพราะฉะนั้น อำนาจของพี่น้องประชาชนเท่านั้นแหละครับถึงจะสามารถผลักดันกลไกของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเมื่ออยู่ในอำนาจก็อย่างว่าแหละครับมันก็เหมือนคำของปราชญ์ท่านว่าท่านบอกว่า ตาลเอ๋ยตาลตโนด แหวช่างสูงเด่นเทียมฟ้า ยามใดตาลเจ้ายังมีความเป็นหนึ่งอย่างแทงยอดออกใบแทงดอกออกผลยามใดถ้าตาลเจ้าแบ่งแยกแตกพวกเจ้ากลายเป็นตาลร้อยยอดวาระคือตาลยอดด้วนฮะไม่ทำให้ประเทศไทยและอาเซียนเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนตาลยอดด้วนเพราะฉะนั้นให้เป็นหนึ่งแทงยอดออกใบแทงดอกออกผลและมรรคผลทั้งหลายเหล่านี้แหละครับจะนำพาพี่น้องประชาชนชาวอาเซียนไปสู่ความสำเร็จพร้อมๆกันครับขอบคุณครับ
ครับ เรียนพี่น้องที่เคารพรักยิ่ง เปิดประตูสู่อาเซียนวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน ประธานบริษัทเสียงประชาชนไทยช่อง 13 สยามไทยได้สร้างโอกาสได้เปิดโอกาสให้พี่น้อง 77 จังหวัดและที่อยู่ทั่วโลก ร่วมกันปฏิรูปประเทศให้สำเร็จ ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.และนายกรัฐมนตรีตั้งใจไว้ และที่สำคัญ การเลือกตั้งคราวหน้าเมื่อรัฐธรรมนูญเสร็จ หลักการประชาธิปไตยสากลบอกว่าชนชั้นใดร่างกฎหมายก็เพื่อชนชั้นนั้น เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศ เลือกตัวแทนเข้าไป เกษตรกรมี 65% ก็เลือกเข้าไปเต็มสภาอุตสาหกรรมกี่เปอร์เซ็นต์เลือกเข้าไปมันจึงจะเรียกว่าประชาธิปไตย เรามีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเป็นศูนย์รวมน้ำใจ สิ่งที่เราทำวันนี้ถ้าคณะนี้ไม่ทำ เขาบอกว่ารายการเปิดประตูสู่อาเซียนทำไมมีแต่ผู้สูงวัยก็ลูกหลานเราต้องทำมาหากินต้องเรียนต้องแต่งงานต้องหางานทำกว่าจะมีบ้านมีรถเพราะฉะนั้นรุ่นนี้จะต้องสร้างเพื่ออะไรเพื่ออนาคตลูกหลาน แห่งราชอาณาจักรไทยแล้วเข้าอาเซียนอย่างสง่างามผ่าเผย นะครับ เพื่อลูกหลานเราในอนาคต ซึ่งภาษาอาเซียนเรียกว่า Next Generation New Generation วันนี้เราลาพี่น้อง 77 จังหวัดและทั่วโลกพร้อมกัน
สวัสดีครับขอบคุณครับ
แล้วก็ ให้กำลังใจนายก ครับสวัสดีครับ
ครับขอให้สำเร็จครับ
ร่างกายแข็งแรงเพื่อร่วมปฏิรูปให้สำเร็จให้ได้นะครับ